ถ้าคุณเคยกดตัดสายใครบางคน เพราะคิดว่าเดี๋ยวค่อยโทรกลับ คุณควรฟังเรื่องนี้ให้จบ เพราะคุณอาจไม่มีโอกาสนั้นอีกเลย มีโทรศัพท์สายหนึ่งที่เรามักกดตัด มีข้อความบางข้อความที่เรามองข้ามไป มีคนคนหนึ่งที่เราคิดว่าเขาอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่เราลืมไปว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นได้ตลอดไป วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากให้คุณฟังให้จบ เพราะมันอาจเป็นเรื่องของใครบางคนที่คุณรัก หรืออาจเป็นเรื่องของคุณเองก็ได้ พัดเป็นหัวหน้าทีมการตลาดอายุ 34 เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีรถ มีบ้าน มีแฟนที่กำลังจะแต่งงานด้วย แต่เขาไม่มีเวลาให้กับแม่ แม่ของเขาอยู่ต่างจังหวัดเพียงลำพัง โทรศัพท์ที่ใช้เป็นเครื่องเก่าที่พัดซื้อให้ เธอพยายามเรียนรู้เพื่อจะได้คุยกับลูก วันหนึ่งเธอโทรหาเขา พัดเห็นชื่อแม่บนหน้าจอ แต่เขากดตัดสายทันที กำลังประชุมเดี๋ยวค่อยโทรกลับ เขาคิดในใจ เขาคิดแบบนั้นมาตลอดหลายเดือน เย็นวันนั้น แม่พยายามโทรหาเขาอีกครั้ง แต่เขาปิดเสียงโทรศัพท์แล้วลืมมันไป คืนนั้นเขาก็ไม่ได้โทรกลับ เช้าวันถัดมา เขาได้รับสายจากน้าออน ญาติที่อยู่ใกล้บ้านแม่ เสียงสั่นเครือจากปลายสายว่า พัด แม่หนูล้ม รีบกลับมาเถอะลูก เขาขับรถกลับบ้านด้วยใจสั่น และคำภาวนาที่ว่าขอให้ยังทัน แต่เมื่อเขามาถึงโรงพยาบาล คำตอบที่ได้รับคือ ความเงียบงันของความสูญเสีย แม่จากไปแล้ว โทรศัพท์เครื่องเก่าถูกวางอยู่ข้างเตียง บนหน้าจอมีชื่อเบอร์สุดท้ายที่เธอโทรออก คือชื่อของเขา พัดน้ำตาไหล ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะรู้ว่าเขาละเลยมากเกินไป หลังจากพิธีศพ เขากลับไปที่บ้านแม่ บนเตียงนอนมีจดหมายซองหนึ่งวางอยู่ในลิ้นชักเก่า มันเขียนว่า แม่รู้ว่าพัดงานยุ่ง แม่ไม่อยากรบกวน แต่ถ้าวันไหนหนูว่าง แม่ก็อยากได้ยินเสียง ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่สายเดียว มันก็ทำให้วันทั้งวันของแม่สว่างขึ้น พัดกอดจดหมายนั้นไว้ น้ำตาไหลไม่หยุด มันเป็นโทรศัพท์สายสุดท้ายที่ไม่มีวันได้ยินอีก จงอย่าปล่อยให้คำว่าเดี๋ยวค่อยโทรกลับ กลายเป็นคำที่คุณไม่มีโอกาสได้ทำอีกเลย โทรศัพท์สายหนึ่งอาจเปลี่ยนทั้งชีวิต อย่ารอให้มันกลายเป็นสายสุดท้าย คุณกำลังฟังเสียงกรรมจากเงาชีวิต เรื่องเล่าจากใจที่ไม่ใช่แค่ให้ข้อคิด แต่ให้ความเข้าใจชีวิต ติดตามเรื่องถัดไปใน YouTube หรือ Podcast ช่องนี้นะครับ แล้วพบกันในเรื่องต่อไปที่จะสะเทือนใจคุณอีกครั้ง